สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตามที่เกริ่น ไว้หลายวันแล้วครับ เพิ่งมีเวลาทำคลิปเกี่ยวกับการรับประทานแอปเปิลว่ามีประโยชน์อย่างไรครับ ก็แอปเปิลก็เป็นผลไม้ที่ทุกท่านอาจจะเคยรับประทานนะครับ เพราะว่า เป็นผลไม้ที่คนไทยเข้าถึงง่ายครับผม ราคาไม่แพงมาก มีหลายพันมากครับผม แต่ประโยชน์ลึกๆเลยของประโยชน์ของการกินรับประทานแอปเปิลเนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะนำประโยชน์ของการทานแอปเปิลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แอปเปิลนะครับเป็นประโยชน์ การรับประทานแอปเปิลมีประโยชน์มากมายนะครับ เพียงกินวันละหนึ่งลูกนี่ก็ก็ถือว่าประโยชน์เยอะนะครับ การรับประทานแอปเปิลนี่ก็ควรทานทั้งส่วนมากอะ ถ้าถ้าถ้าเป็นนักวิชาการเขาจะแนะนำให้ทานทั้งเปลือก เพราะจะมีสารอาหารต่างๆมากมายครับ แต่ถ้าถ้าท่านใดไม่ไม่ชอบทานก็สามารถปอกเปลือกได้ครับ ไม่เป็นไรครับผม ครับผม ก็ประโยชน์ต่างๆก็ ผมจะนำหลักๆประโยชน์หลักๆมาให้สรุปย่อให้ฟังกันเลยครับ ก็เยอะครับขนาดผมย่อนี่ก็ได้ประมาณสามนาทีครับ ประมาณนี้นะเคยใครฟังจบก็ได้ได้ได้ประโยชน์เยอะครับ เนาะผมไม่ได้โจมตีคณะดีกว่าไปดูไปไปฟังไปดูคลิปที่ ผมว่าบางคลิปที่เขา เอ ไอ ดันนี่เป็นล้านๆนี่ยังไม่ไม่มีประโยชน์เท่ากับคลิป ที่ผมทำเลยนะ เพราะว่าผมทำเกี่ยวกับประโยชน์การการรับประทานอาหารต่างๆ ว่าได้สารอาหารยังไง มีคุณสรรพคุณยังไงนะพี่นะ ประมาณนี้ครับ ก็ประโยชน์ก็มาเริ่มกันเลยครับผม เนาะ ก็หลักๆก็คือหนึ่งก็คือป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับผมแอปเปิลเนี่ย มีเส้นใยและสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือสารตัวนี้ก็คือโพลีฟีนอลและ พาวเวอร์ฟลาโวนอยด์ครับผม ซึ่งมีส่วนช่วยปรับแบคทีเรียในลำไส้ครับ ปรับปรับปรับสมดุลในแบคทีเรียในลำไส้เรา และปรับการทำงานของลำไส้ จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ได้อย่างดีครับผม ก็สอง สองสรรพคุณของเขานี่ก็คือ ควบคุมความดันโลหิตสูงได้ คือในแอปเปิลเนี่ยจะมีสารพาวเวอร์ ฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของหลอดเลือด และช่วยควบควบคุมความดันโลหิต ได้ได้ดีครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือจะช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจได้ให้แข็งแรงด้วยครับตัวนี้ สรรพคุณอย่างที่สามก็คือลดคอเลสเตอรอลนะครับได้ คือในแอปเปิลเนี่ย จะมีเส้นใย เป็นชนิดละลายน้ำได้ครับผม อ่าครับผม มีสรรพคุณช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดเหลวครับ ที่ที่ชื่อว่า แอล ดี แอล ครับผม จึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและใยอาหาร ใยอาหาร ใยอาหารจะช่วยลดการดูดซึมไขมันของคอเลสเตอรอลให้ร่างให้ออกไปจากร่างกายของเราได้ด้วยครับ สรรพคุณตัวที่สี่ของเขาก็คือเสริมสร้างภูมิ ภูมิต้านทาน เสริมเสริมสร้างภูมิต้านทานอย่างไรครับผมคือในแอป ในแอปเปิลเนี่ยจะมีวิตามินซี ฮะที่ช่วยป้องกันโรคหวัดโรคภูมิแพ้และโรคเลือดออกตามไรฟันได้ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โรคต่างๆได้ให้แก่ร่างกายเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ แล้วก็สรรพคุณตัวที่ห้าครับต้านอนุมูลอิสระได้ครับ เพราะในเปลือกของแอปเปิลเนี่ยอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล และฟลาโวนอยด์ ซึ่งซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งตับ มะเร็งผิวหนังและแอปเปิลแดงก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดนะครับ จะช่วยชะลอวัยและริ้วรอยต่างๆรอยตีนกาต่างๆทางนักวิชาการเขาถึงถึงถึงจะแนะนำให้กินทั้งเปลือกก็คือจะดีต่อตัวนี้ครับแต่ท่านท่านไหนที่ไม่ชอบกินทั้งเปลือกก็ไม่เป็นไรครับ สรรพคุณตัวที่หกครับอันนี้ก็สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะๆก็จะจะดีครับช่วยลดน้ำหนักครับ แอปเปิลเนี่ยจะมี จะมี กากใยที่สูงมากและให้พลังงานต่ำ ปริมาณของแอปเปิลหนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมจะให้พลังงานเพียงห้าสิบสองแคลอรี่ จึงช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้อย่างดีครับผมและช่วยให้ให้อิ่มท้องนานครับผม สรรพคุณตัวที่เจ็ดก็คือป้องกันมะเร็งเต้านมฮะ ในในแอปเปิลเนี่ย จะมี การพบว่าสารสกัดของแอปเปิลเนี่ยมีสรรพคุณที่ช่วยยับยั้ง การเติบโตของมะเร็งเต้านมเพราะอุดมไปด้วยสาร อนุมูลอิสระและสารฟลาโวนอยด์ จึงช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ครับ สรรพคุณตัวที่แปดแก้ท้องผูกครับ แก้ท้องผูกยังไงฮะแอปเปิลแอปเปิลจะมีกากใยอาหารสูงครับช่วยปรับปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ได้ช่วยในการกระตุ้นการขับถ่ายป้องกันอาการท้องผูกได้ครับ สรรพคุณตัวที่เก้าครับตัวนี้ ทำให้ฟันสวยครับ แอปเปิลมีสารที่ชื่อว่ากรดมาลิกครับ จะช่วยลดคราบที่ติดอยู่บริเวณผิวฟันฮะป้องกันการสะสมของคราบแบคทีเรีย จึงช่วยให้ฟันขาวสะอาดและแข็งแรงอีกด้วยนะครับ ตัวนี้คือจะช่วยให้ให้ฟันแข็งแรงครับ ก็ ส่วน ส่วนแอปเปิลชนิดต่างๆเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะลองค้นหาสรรพคุณต่างๆของแอปเปิลอย่างแอปเปิลสีเขียวแอปเปิลสีม่วงอะไรประมาณนี้มามาให้ฟังกันอีกอีกทีครับส่วนตัวต่อไปที่ผมจะทำผมว่าจะเป็นแก้วมังกรครับ ผลไม้ที่ชื่อว่าแก้วมังกร เพราะว่าดูแลสรรพคุณก็จะเยอะพอๆกันครับผม ส่วนส่วนตัวแอปเปิลที่ผมรวบรวมมาหลักๆก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะต่อธาตุอาหารในแอปเปิลให้ให้อีกหน่อยนะครับ อ๋อ ยังไม่หมดฮะ ยังมีแถมให้อีก อีกอย่างหนึ่งครับ ในสรรพคุณก็คือลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานครับ คือ คือในแอปเปิลเนี่ย ในตัวสาร อ่า สารโพลีฟีนอยด์ในแอปเปิลเนี่ยจะช่วยป้องกันการทำลายเนื้อเยื่อของเบต้าเซลล์ในระดับอ่อนของคุณนะครับ ซึ่งเบต้าเซลล์เนี่ยมัก มักจะส่งผลเสียต่อผู้ ผู้เป็นโรคเบาหวานนะ มีการพบ มีการค้นพบว่าการรับประทานแอปเปิลหนึ่งวันละหนึ่งผลนะครับ ต่อวันจะสามารถช่วยความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือ คือ คือถือว่าช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้สูงมากนะครับ แล้วก็สรรพคุณอีกอย่างฮะ ก็จะช่วย บรรเทาโรคการหอบหืดครับ คือแอปเปิลเนี่ยมีอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสามารถช่วยป้องกัน ปอดของคุณจากการ อาการหอบหืดได้เป็นอย่างดีครับ มีการศึกษาพบว่า คน คนที่บริโภคแอปเปิลนะครับ เป็นจำนวน เป็น เป็นประจำนะครับ มีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคหอบหืดเนี่ยลดลง ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็สรรพคุณตัวต่อไปก็คือบำรุงกระดูกนะฮะ ก็คือการบริโภคแอปเปิลเนี่ยสามารถช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงได้เนื่องจาก ตัวสารพาโวนอยด์เนี่ยซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพช่วยที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันการถูกทำลายของเซลล์เนื้อเยื่อร่างกายเนี่ยจากอนุมูลอิสระเนี่ยป้องกัน กระดูกเสื่อมก่อนวัยอันอันสมควรได้ครับผม ก็ มันจะนะคลิปนี้มันจะยาวไปฮะเดี๋ยวส่วนเรื่องสารอาหารตัวสารอาหารต่างๆเดี๋ยวผมจะ มาทำในคลิปถัดไปดีกว่าฮะ สารอาหารของแอปเปิลที่อยู่ในแอปเปิลนะฮะสรรพคุณผมบอกไปแล้วแต่ส่วนมากจะจะสรรพคุณนะสำคัญที่สุดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะ ผมจะอ่ามามาบอกถึงถึงสารอาหารแล้วกันแต่ถ้ามีเวลาทำนะแต่ผมว่าจะคลิปถัดไปผมจะเอาเป็นสรรพคุณของแก้วมังกรก่อนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมจนจบก็จะได้ประโยชน์นะครับอย่างที่ผมว่าครับเป็นคลิปที่บอกถึงประโยชน์ของการรับประทานผักผลไม้ เนาะใครที่ใครที่ รับชมหมดก็ขอขอบคุณครับแล้วก็ได้ประโยชน์นะผมว่าได้ประโยชน์แต่ตัวของเพื่อนๆเองด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ